ผมจะจะขอยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่กองทัพบกกำลังดำเนินการอยู่ ในในปัจจุบันนะครับ ความร่วมมือในในลักษณะของเครือข่าย นะครับ เรื่องเรื่องแรกที่อยากจะยกตัวอย่างให้ให้ทุกท่านได้ได้เห็นนะครับอันนี้เป็น เป็นนโยบายของกองทัพบกแล้วเราก็ได้ดำเนินการนะครับเราจะใช้วิธีการที่มันมีความเป็นไปได้แล้วก็มันมีความเหมาะสมมากที่สุด เรื่องความร่วมมือกับภาคเอกชนในการวิจัยรถยนต์บรรทุก สี่คูณสี่ นะครับต้องเรียนให้ทราบว่ารถยนต์รถยนต์ที่ที่ท่านเห็นใน ในภาพเนี่ยครับตรงนี้กองทัพบกได้ได้ทำสำเร็จแล้วนะครับได้มีการจด ลิขสิทธิ์ นะครับแล้วก็ดำเนินการผลิตเพื่อทดแทนรถยนต์บรรทุกเศษหนึ่งส่วนสี่ตันจำนวนผลิตในเบื้องต้นนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดคัน นะครับเราใช้ ใช้ ความร่วมมือกับภาคเอกชนซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ ของยานยนต์นะครับมาพัฒนาเป็นรถยนต์ในทางทหาร นะครับซึ่งกองทัพบกตอนนี้ขาดแคลนตายอยู่ประมาณ สองพัน สองพัน คันได้แต่เราก็ค่อยๆทยอยที่จะทดแทนอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เราใช้ ความเชี่ยวชาญหรือว่าศูนย์แห่งความเป็นเลิศของภายนอกนะครับก็คือเราร่วมมือกับทางศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางแม่พิมพ์ยางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับอันนี้ก็จะดำเนินการในสามเรื่องด้วยกันนะครับคือวิจัยและพัฒนาในสิ่งอุปกรณ์ที่เป็นยาง นะครับตรงนี้ผมเรียนให้ทราบว่าสิ่งอุปกรณ์ที่เป็นยางเนี่ย เราประหยัดงบประมาณได้ในแต่ละปีเนี่ยเป็นร้อยล้านนะครับแล้วก็ ที่ที่น่าตกใจก็คือว่า ยุทโธปกรณ์เราที่มัน มันต้องใช้สิ่งอุปกรณ์ที่เป็นยางหรือว่าเรียกว่าซีลยางเนี่ยนะครับยกยกตัวอย่างอย่างเช่น ปืนใหญ่ เป็นที่น่าตกใจว่าในต่างประเทศเนี่ยบริษัทผู้ผลิตเขาเขาไม่ผลิตแล้ว นะครับแต่เราเอามาวิจัยและพัฒนานะครับยกตัวอย่างเช่นปืนปืนใหญ่ร้อยร้อยห้าสิบห้า เอ็ม หนึ่งเก้าแปดนะครับตรงนี้ก็อยู่ในความร่วมมือซึ่งเราดำเนินการอยู่ นอกจากนั้นเราก็จะมีการพัฒนาองค์ความรู้แล้วก็เครื่องมือต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็มีการใช้ทรัพยากรร่วมกัน อีกส่วนหนึ่งซึ่ง ซึ่งทางกองทัพบกก็ดำเนินการก็ใช้ศูนย์เชี่ยวชาญของของสถาบันการศึกษานั่นคือความร่วมมือกับศูนย์บริการทางวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันนี้เราทำทั้งหมด สามโครงการด้วยกันนะครับเป็นโครงการค่อนข้างจะขนาดใหญ่ นะครับตอนนี้ก็เริ่มไปบ้างแล้วเป็นการพัฒนาระบบในอากาศยานไร้นักบินนะครับแล้วก็ ในเรื่องของโปรแกรมตรวจสอบใบหน้านะครับในเรื่อง แอคคอร์ด ซึ่งเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นความร่วมมือนะครับในการดำเนินการในเรื่องระบบควบคุมการยิงรถถัง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นนโยบายของกองทัพบกนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คืออยากจะให้เห็นว่า จริงๆแล้วทรัพยากรที่มีอยู่ภายในประเทศเราเนี่ยมันยังมียังมีเยอะ นะครับกองทัพบกเองไม่ได้ไม่ได้ขัดข้องในการที่จะ จัดตั้งศูนย์แห่งความเป็นเลิศนะครับแต่เราเรามองณวันนี้ณปัจจุบันนี้ เรายังคงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็คงต้องอาศัยทรัพยากรต่างๆที่ที่เรามีอยู่ให้มันคุ้มค่าผมเชื่อได้เลยว่าทรัพยากรที่มีอยู่ถ้าเราสร้างเครือข่ายดีๆนะครับแล้วเราไปร่วมคิดร่วมทำกับเขา สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ทหารเองเนี่ยจะต้องจะต้องปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างให้ได้นะครับในเรื่องของการนำไปสู่การผลิตนะครับในเรื่องของประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนซึ่งเข้ามาลงทุนกับเราหรือว่าศูนย์เชี่ยวชาญซึ่งเข้ามาร่วมกับเราต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็กองทัพบกเองก็ จริงๆแล้วก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็คงจะจะต้องเอ่อ เอ่อขอดำเนินการในลักษณะของเครือข่ายไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีความพร้อมแล้วก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็จัดตั้งเป็นเป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศต่อไปนะครับ ผมมีเรื่องที่จะชี้แจงเท่านี้ครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้แทนสวพทบนะครับก็คิดว่าข้อมูลผลจากการศึกษาของสวพทบก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในการที่จะเอานำมาพิจารณาเพื่อจะก้าวเรื่องนี้ต่อไปนะครับว่าจะจะก้าวไปอย่างไรนะครับ จริงๆเห็นว่าถ้าเราได้ได้ฟังการบรรยายของโดยเฉพาะท่านอาจารย์ผู้หญิงท่านท่านจะเน้นนะครับก็คือในเรื่องของ network network แล้ว network นะครับนั่นนะครับก็คือเป็นอะไรเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของการดำเนินการ COE ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางทบโดยสวทบเนี่ยก็ได้ดำเนินการอยู่นะครับก็คิดว่า อนาคตในการที่จะก้าวไปสู่ตรงนี้เนี่ยเราก็ คงจะมี มีมีหนทางครับเพราะว่าเราก็ได้ปัจจุบันเราก็ได้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะจัดการเราจะบริหารจัดการในเรื่องนี้ให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นได้อย่างไรเท่านั้นเองครับ ครับต่อไปครับขออนุญาตเชิญทางผู้แทนสวพทครับ